สรุปผลงานทุกคนสรุปผลงาน โอ้อันนี้ก็ได้เป็นโล2 โลหนูนี่ล่ะพี่ช้อย อันปลาช่อนเนี่ยเอาไปขังมันนี่นะเอาไปขังไว้ทำน้ำตำน้ำพริก
คุมไว้ก่อน
คนดู เอามารอบหนึ่งแล้วนะรอบหนึ่งแล้วเอามาน่ะ อันนี้รอบสองที่นี่ดูในนี้ ทุกคนเอ้ยพี่น้องป้องไปเอ้ยตายตายตายมาช่วยกันปลดเด้อที่นี่โอ้ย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 พระเจ้าจอด
นี่ใส่ข้าวเดียวได้นี่เนาะ
ดูตายพระเจ้าจอด
กินยังไงล่ะทีนี้
แม่งนี่
มัด
ตายตายตาย
ไว้
เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยพี่ถ้อยพี่ช้อยทอดกรอบเอาถ้ากินไม่ได้นะกลัวจะมากลางติดคอนะ อู้ทุกคนระเบิงระเบิงระเบิง
ถ้าหมอไปหายางดีดีมี
ดูอะดูอะดูอะ
หม้อมันควมเนาะ
หมอมันความ
มันควม
อุ้ยพี่ช่อยดูอะดูอะ
เออไปสอนก็ได้เออ
พี่ช่อยดูปลาช่อนกับปลาดุกดูอะ เอออันนี้ติดปลาดุกดีติดปลาดุกกับปลาช่อนโอ้ดีดีดี
รถ
รถก็ติดว้ายได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ทุกคน ดูอะดูอะ
เดี๋ยวมีตะปูอยู่ในตรงนี้เออ
<laughs> นี่อย่างน้อยๆก็จังสองด่างนี่ก็ยังพอว่านี่นะนี่นะนี่นะพี่ช่อยนี่นะ
อืม
ยังห่างยังทีก็สองอันนี้ก็ยังพอว่านี่นะ
โอ้ยมาเด้อเพื่อนๆเอ้ย
อันปัดทีทีนี่นะบัดนี้นะโอ้ยทุกคนดูอันนี้ว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดทุกตาเลย ติดทุกตาเลยค่ะติดทุกตาเลยค่ะ
สางขาดมันขนาดไหน
จะแกะยังไงล่ะเนี่ยคะจะแกะยังไง มื้อนี้เบิดคืนกับสิเลียวบ่คุณตาคุณตาเจียม โอ้โอ้พระเจ้าจอด เจ้าจอดพระเจ้าจอด
ช่อนยังเป็นอยู่ตัวนี้เป็น ไปขังไว้เลย
นี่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 พี่ช่วยพี่ช่วยป้านี่ตำทำปลาอร่อยทำต้มตำน้ำพริกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ช่อนไปขังไว้เป็น
อร่อยเนี่ยปลาเนี่ย
ไปช่อนไปขังก่อนมันจะตายนี่
เอออันตัวไหนที่มันไม่ตายเอาไปขังไว้ขัง
ไปขัง
ทำกินหลายๆวัน
ตายเราเหรอ
มันตายแล้ว น่ะ
นั่นน่ะอยู่ในกระชังน่ะนะ
นอนแองแมงแล้ว
ในกระชังนั่นน่ะยังไม่ตายนั่นน่ะ ตายแล้วตายแล้ว
เทียบเอาไปอีกว่าเบน
ตายแล้วพี่เจียมเอ๋ย จะได้ไปให้เข้าหมาไหมนี่น่ะ
ส่วนตัวนี้ตาย
ปลารดก็ตัวใหญ่ได้พี่ช่วยปลารดก็ตัวใหญ่
ไปเดินหน่อย ไปกลับมาหน่อยยังค่อยคิด ไปโพสน่ะใครจะไปโพสไหวเนาะ
นะ เอามาที่ไม่เน่านี่ไม่เน่าดอกเนาะ
บ่เน่าดอกเองไหวบ่
อากาศมันเย็นจึงไม่เน่าดอก ตายแล้วพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยว่ามันสิเป็นดอกเป็นดอกเห็นมันตายหงายท้องแบบ
หืม ปลานี่นะ
เออเบนมาเรียกเอาไปอีกว่า ไปกิน
โอ้ปิ่งท่านกินไหมล่ะจะที่ทอดนั่นเดียว
เออเรียกเอา ถอดไปจริง
เลือกก็ต้องใส่ถุงเก่านั่นแหละเดี๋ยวเอาถุงเก่ามาใส่ พี่น้องคำเลยเด้บนก็ได้ พักกันมาตั้งแต่เที่ยง
โยที่หลอดมันไปหลอดไป
กูด่ะ เบิ่งดูพักกัน เหือขวางอ่ะแล้วเบิ่ง เบิ่ง อันนี้ถุงปุ๋ยหยังวะตี อันนี้ถุงปุ๋ยบักฮุ้งถุงปุ๋ย ข่าตะไคร้ใบบักกูด สิจ่อยแล้วเสียปลาใส่หีกเบิ่งพักกันนั่น <laughs> ทลายกอคาทลายกอตะไคร้กอ ไอ้ต้นอ้อย บ้านสวนยังสิล่ะบ้านสวนบ้านทุ่ง มีทุกอย่าง มีทุกอย่างแนวกิน บัดนี้ไปเห็นเขาเอาอันบักแตงไทยมาขายก็ซื้อบักแตงไทยอีก ซื้อบักฟักอันยังก็ ไอ้ ฟักทอง เอ้ย นั่นล่ะเดี๋ยวให้พี่ช่วยเอา
มันไปปลดไว้
พี่ช่วยเอาใส่ถุงเก่ามันนี่
ปล่อยกับปลดปลาไม่เป็น
พี่เจียมต้องไล่ออกทีละข้างละข้าง
ไล่ที่ละทางแล้ว
จะเอาไก่ไปไหนล่ะ
หลายมันไหนที่ไล่แล้วง่ายไหมไหน
ไม่เล่น จะเอาไก่ไปไหน
ไล่ออกทีละข้างทีละข้างอ้าว เราปลดไม่ได้ เราต้องหาอันต้นตอมันสักก่อน เส้นก็ขาดเบิดแล้ว พ่อไปหามาเนี่ยโอ้ยหาเอิญคนมาปลดซอย อีตอนไปใส่นี่ขยันแท้ๆตอนไปดักนี่ขยันนะทุกคน ตอนนั้น เพิ่นมาปลดนี่เอิญหาคนปลดให้เสร็จแล้วก่อน โอ้ตายตายพระเจ้าจอด มัน
ไหน
มืออื่นไปแต่เช้าตีพี่เจียม
ไปแต่เช้า
<laughs>
ปิ้งปลากลางเว้นไปไหนล่ะเจ้าไปไหนล่ะ
ไปแต่เช้ากลับมาสิได้อันเอามาปลดแต่เช้าบ่